สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องไอ้ปรุงนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาชวนทำขนมปังเดนิชลูกเกดกันฮะขนมปังเมื่ออบเสร็จออกมานะครับจะเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในนะฮะอร่อยมากๆเลยครับและที่สำคัญนะครับสูตรนี้ไม่ต้องพับแป้งด้วยฮะทำตามกันได้เลยครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าฮะสำหรับส่วนผสมนะครับก็จะมีแป้งขนมปังแป้งเค้กเกลือ นมผงไข่ไก่ใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะฮะน้ำตาลทรายยีสต์เนยจืดน้ำเปล่าใช้แบบเย็นครับแล้วก็มีเนยจืดอีกส่วนหนึ่งเอาไว้สำหรับทาระหว่างชั้นแป้งนะฮะ ตัวเนยนะครับให้ใช้เป็นเนยนิ่มนะฮะคือเนยที่เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วก็ปล่อยให้เขานิ่มเองเลยนะครับเริ่มแรกเลยนะครับผสมส่วนผสมของเหลวก่อนฮะก็คือไข่ไก่กับน้ำเปล่านะครับคนให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ก่อนครับ ส่วนผสมของแห้งนะครับแป้งขนมปังแป้งเค้กนมผงร่อนให้เข้ากันเลยฮะ ใส่เกลือยีสต์น้ำตาลทราย ตัวยีสต์กับเกลือนะครับใส่ให้ห่างกันหน่อยนะฮะเพราะเขาไม่ถูกกันครับจากนั้นก็คนให้เข้ากันเลยฮะ ใส่ของเหลวลงไปผสมเลยครับจากนั้นก็นวดให้เข้ากันจนพอหมดฝุ่นแป้งเลยฮะ เมื่อนวดจนพอหมดฝุ่นแป้งแล้วนะครับจากนั้นก็ใส่เนยนิ่มเลยฮะแล้วก็นวดรวมกันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ เมื่อแป้งกับเนยเข้ากันดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำมานวดต่อกันบนโต๊ะเลยฮะ จะใช้เวลานวดไม่เกินห้านาทีฮะเราจะนวดแค่พอให้แป้งเนื้อเนียนก็พอนะฮะไม่ต้องถึงขั้นจนดึงเป็นฟิล์มได้ครับ เมื่อนวดได้แล้วก็คลึงเป็นก้อนกลมไว้นะครับแล้วก็พักแป้งให้คลายตัวประมาณห้านาทีฮะ ตัดแบ่งแป้งเป็นเจ็ดก้อนนะครับจะได้ก้อนละประมาณ หกสิบถึงหกสิบสาม กรัมฮะ จากนั้นก็คลึงเป็นก้อนกลมไว้ครับ ใช้พลาสติกหรือผ้าคลุมไว้นะฮะเพื่อป้องกันแป้งของเราโดนลมซึ่งอาจจะทำให้แป้งของเราแห้งได้ครับแล้วก็พักแป้งให้คลายตัวประมาณห้านาทีครับเตรียมเนยนิ่มในส่วนที่สองไว้นะครับ ต้องใช้ทาระหว่างชั้นแป้งฮะโรยด้วยแป้งนวลก่อนที่เราจะคลึงแป้งนะฮะ คลึงแป้งให้เป็นแผ่นบางขนาดประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า เซนนะฮะ จากนั้นก็นำแผ่นแป้งของเราไปวางไว้บนจานหรือบนถาดก็ได้นะฮะ ที่สามารถนำไปใส่ตู้เย็นได้นะครับ ทาเนยนิ่มให้ทั่วแผ่นเลยครับ แล้วก็เว้นตรงขอบไว้นิดหน่อย เอาไว้กดติดกับแผ่นอื่นฮะ จากนั้นก็นำแป้งที่เหลือมารีดให้เป็นแผ่นขนาดพอๆกันเลยฮะ หรือจะรีดให้ใหญ่กว่าหน่อยนึงก็ได้นะครับ เพราะเวลาเราดึงแป้งขึ้นมาเนี่ย แป้งจะหดลงอีกประมาณหนึ่งเซนติเมตรครับ นำแผ่นแป้งที่รีดเสร็จแล้วมาคลุมทับแผ่นแป้งที่ทาเนยไว้เลยครับ แล้วก็ทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆจนครบทุกแผ่นเลยฮะ ก่อนที่เราจะนำแป้งไปแช่เย็นนะครับ ให้ปิดทับตรงขอบไว้ด้วยนะฮะ เพราะเวลาเรานำแป้งมารีดเนี่ย เนยจะได้ไม่ทะลักนะครับ ปิดด้วยพลาสติกใสแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นช่องธรรมดานะฮะ แช่จนพอเนยแข็งตัวก็พอครับ ส่วนในคลิปนะครับ ผมใช้เวลาแช่ประมาณชั่วโมงครึ่งนะฮะ สำหรับส่วนผสมในการทำไส้นะฮะ ก็จะมีลูกเกด น้ำตาลทรายแดง ส่วนเนยนะครับ อาจจะใช้เนยที่เหลือระหว่างทาชั้นแป้ง หรือประมาณหนึ่งร้อยกรัมครับ หลังจากเราแช่แป้งจนเนยเซ็ตตัวดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำมาคลึงแป้งกันต่อเลยฮะ โรยด้วยแป้งนวลก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้แป้งของเราติดโต๊ะนะฮะ ถ้าเนยของเราแช่ไว้แข็งมากนะฮะ ก็ให้ใช้ไม้คลึงเนี่ยทุบเบาๆเพื่อให้เนยนิ่มลงนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆรีดแป้งให้บางลงนะฮะ ถ้ารู้สึกว่าเนยเริ่มละลายและแป้งติดไม้คลึงขึ้นมานะฮะ ก็ให้โรยด้วยแป้งนวลบางๆนะครับ เพื่อให้รีดง่ายขึ้นและป้องกันแป้งขาดด้วยฮะ รีดแผ่นแป้งให้ได้ขนาดประมาณ ยี่สิบแปด เซนคูณสี่สิบ เซนติเมตรนะฮะ จากนั้นก็ทาเนยนิ่มให้ทั่วแผ่นเลยครับ แล้วก็โรยลูกเกดให้ทั่วแผ่นเลยฮะ จะใส่มากใส่น้อยเนี่ยตามชอบเลยครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายแดงโรยให้ทั่วแผ่นเลยฮะ จากนั้นก็ค่อยๆม้วนแผ่นแป้งให้เป็นแท่งเลยฮะ วัดขนาดความหนาให้ได้ประมาณสองเซนติเมตรฮะ แล้วก็ตัดเป็นท่อนๆเลยครับ ในส่วนปลายของแผ่นขนมที่ยื่นออกมานะฮะ ให้นำไปติดไว้ตรงก้นขนมเลยครับ จะอบบนกระทงฟอยล์หรือจะอบบนถาดเนี่ย ก็แล้วแต่สะดวกเลยฮะ วางให้ห่างกันพอประมาณนะฮะ เพราะเดี๋ยวเขาจะขึ้นฟูอีกเท่าตัวเลยครับ ปิดด้วยพลาสติกใสเพื่อไม่ให้แป้งของเราโดนลมและหน้าแห้งนะฮะ จะพักแป้งของเราให้ขึ้นฟูประมาณสองเท่าเลยครับ ในคลิปนะครับ ผมพักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงฮะ ถ้าอากาศร้อนอบอ้าวขนมปังก็จะขึ้นได้ดีฮะ ถ้าอากาศเย็นเนี่ย จะใช้เวลาหน่อยนะครับ ก่อนอบเดี๋ยวเราจะทาหน้าขนมด้วยไข่ก่อนนะฮะ โดยใช้ไข่ทั้งฟองนะครับ ผสมกับเกลือนิดหน่อยแล้วก็ตีให้เข้ากันครับ แล้วก็นำไปทาหน้าขนมเลยฮะ โรยหน้าขนมด้วยน้ำตาลทรายแดงให้ทั่ว เท่านี้ก็พร้อมอบแล้วครับ นำไปอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาไฟบนล่างนะฮะ ถ้าเตาที่บ้านมีพัดลมก็ให้เปิดพัดลมด้วยครับ จะใช้เวลาอบประมาณ ยี่สิบ นาทีนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับขนมปังเดนิชลูกเกด น่าทานมากๆเลยใช่ไหมฮะ ถ้าชอบคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอให้สนุกกับการทำขนมนะฮะ